ชื่อนี้ มีออ่าง ชื่อนี้มีออ่าง มีไหมหันยากาศ ชื่อนี้ไม่ใช่หมอลำแน่นอน ขึ้นต้นด้วยปอปลา ขึ้นต้นด้วยปอปลา มีนอหนูด้วย ใคร น้องปังปอน
ดีใจด้วยกับน้องปังปอนค่ะ ปรบมือให้ปังปอนหน่อย
นี่มอบเลยเนาะดีใจด้วยนะลูกนะ รับรางวัลจากพ่อครับ ทองหนึ่งรางวัลนะครับอ่ะคนต่อไปครับที่ได้รับรางวัลใหญ่จากน้องลำเพลินสอนุชนะครับใครนะครับใครนะครับ ใครนะครับ ลำเพลินจะเป็นคนประกาศนะครับ เป็นชื่อผู้ชายครับ กระเทยเป็นผู้ชายไหม
เป็นกระเทยหรือผู้ชาย
กระเทยก็เอาผู้ชายทำไหมอ่ะ
โอเคได้
รอลุ้น น้องลำเพลินจะเป็นคนประกาศนะครับ ผู้โชคดีคือ
พี่ไว้ พี่ไว้ใช้รถแห่ระเบิด เพื่อเพื่อถนัดค่ะ
พี่อะไรนะ
พี่ไว้ใช้
วรชัยรถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จ โอ้ดีใจด้วยดีใจด้วย อ่ะคนต่อไปนะครับเฮียหน่อยนะครับรางวัลจากเฮียหน่อยคือใครนะครับ เฮียเป็นคนประกาศเลยครับ มันค่อยตื่นเต้น
โอ๊ย เป็นชื่อที่ อะไรนะอวัยวะในร่างกายบนใบหน้าครับ ใครที่มีอวัยวะบนร่างกายที่เป็นบนใบหน้าเป็นชื่อเล่นนะฮะ ขึ้นต้นด้วยกอไก่ครับกอไก่ อ่ะโอ้ น้องแก้มสกาวเดือนครับผม อยู่ตรงนี้เอง ขอบคุณครับ
รู้บ่ รู้บ่
ของบอสกับซอ
ก็บอกกันกับเพิ่นเว้ากับหนู แม่น
ใช่ไหม
เพิ่นบอกว่า
ล้วงแบบไม่มองเลย
เอาเงินเจียวทอง
รางวัลดีเด่นมาใส่ซองมา
ค่ะ หลังจากพนักงานดีเด่นนะคะจะเป็นรางวัล แฟนซียอดเยี่ยมนะคะ3รางวัลเตรียมตัวนะคะหลังจากพนักงานดีเด่นนะคะ แต่งตัวเลยนะคะบอสกับซออย่าเพิ่งไปนะคะ
รู้ว่าเป็นแม่แก้มแบบเฝ้ายางมาเอาโทรศัพท์เลยอ่ะ
รางวัลพนักงานหมอลำหญิงยอดเยี่ยมนะคะจะเป็นน้องส้มป๊อกนะคะ อันนี้คือนางแทนได้ทุกแผนกจริงๆนะคะต้องยอมรับนางจริง สำหรับส้มป๊อกนะคะรางวัลหมอลำหญิงยอดเยี่ยมนะคะ รางวัลเบี้ยขยันดีเด่นนะคะ3รางวัลนะคะ อันนี้พี่การชัยค่ะอันนี้ของพี่การชัย ของฮอนดี้นะคะ
ดีใจด้วยดีใจด้วย
รางวัลเบี้ยขยันดีเด่นค่ะ3รางวัลนะคะคนแรกแม่ปิยพรนะคะปรบมือด้วยค่ะหญิงฮัลโหลปรบมือค่ะหญิง คนที่2นะคะเป็นบอมนะคะเป็นแบมนะคะ ไม่ขาดไม่ลาเลยค่ะฉันประทับใจนางมาก คนที่3นะคะเป็นน้องบอมค่ะ รางวัลแดนเซอร์ชายยอดเยี่ยมนะคะคนแรกน้องซอนค่ะลูกปรบมือค่ะ คนที่2นะคะเป็นน้องเบิร์ดค่ะ นี่อยู่มา10 กว่าปีแล้วนะคะกับสาวน้อยนะคะประทับใจมากนะคะเอาจริงฉันยอมรับนางมากเลยนะคะ10 กว่าปีแล้วค่ะ12 ปีหรือเปล่า นะคะ รางวัลแดนเซอร์หญิงยอดเยี่ยมคนแรกนะคะเป็นช่างแต่งหน้าบอสค่ะน้องเอิร์ค่ะ เป็นช่างแต่งหน้านะคะช่างแต่งใจบอสนะคะ ค่ายเพลงลำเพลินค่ายเพลงลำเพลินลินดี้นครนะ
แล้วบอกว่าแม่แก้มบ่มี
อ่ะ สำหรับคนสุดท้ายนี่ต้องยอมรับในผล สำหรับคนนี้คุณต้องยอมรับในผลงานแกจริงๆนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะแล้วก็ปีหน้า เป็นหนึ่งในทีมครูฝึกด้วยนะคะพี่แอนนี่ค่ะ อ่ะนี่แหละบอสใครอย่าเพิ่งไปนะคะ ใครที่แต่งตัวสวยงามแฟนซีเดินออกมาตอนนี้เลยค่ะ3 รางวัล 1,500 แล้วก็300ค่ะ ออกมาเลยค่ะตอนนี้เราจะเอาเสียงโหวตนะคะนี่บอกเลยเสียงโหวตตอน ลูกทำเวลาค่ะอาจารย์ค่ะ บอสขาหนูขอไม่เลยค่ะ ช่วยฉันหน่อย เอาเร็วๆออกมาเลยออกมาเลยเร็วๆทำเวลาลูกทำเวลาแล้วเราจะสนุกกันแล้วนะคะ อ่ะแต่งตัวนะคะวันนี้ในธีมในตามเป็นธีมแฟนซีนะคะลูกออกมาเลยถ้าใครอยากได้รางวัลนะคะออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้ลูกเร็วเราทำเวลาค่ะพี่ๆเขาพร้อมจะจอยแล้วนะคะ
มาค่ะใช้เวลาสั้นๆค่ะตรงนี้ก่อนที่จะเราส่งถ่ายกับน้องมั่น พบกับสามสาว ทีมนางฟ้า เตรียมตัวเด้อแต่งน้ำกัน
เข้ามาค่ะเข้ามาเลยเข้ามาเลยเดี๋ยวแม่จะขอเสียงนะคะจากทุกท่านเลยนะคะ ขอเสียงจากทุกท่านเลยเจ๊โน้ตไปไหนคะที่แต่งเป็นลำหับมาอยู่ไหน เอาเร็วๆเลยลูกทำเวลาบอสกับซอสจะพักผ่อนแล้วนะคะ ลำหับอยู่ไหนคะลำหับอยู่ไหนเอ่ย ขอเวลา อ่ะ